เป็นไง
สวย
กูกล้องแจ๋วเลยอ่ะเอาถือถือถ่าย
อืมแจ๋ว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 ขอบคุณค่ะ
เวลาถ่ายคลิปมาถือให้ตีมึนมึนหัวหน่อยตีมึนหัวโอ้โห
เขาบอกว่าถ่ายแต่พื้นดิน เขาบอก
เอฟ ซี เขาบอกมึนหัวมีช่องป้าคำใส
โอ้
ช่องใครวะมาดา
<laughs> บอก
เอฟซีบอกอ้วกแล้วดูคลิปมาดา
มึนตึ๊บ เนอะ
ใครวะ
อย่าเพิ่งอ้วกเถินห้าเดือนได้ครั้งหนึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้ถอยมาเมื่อไหร่เนี่ย
อ่าก็ถอยมือไปบ้าน
อ๋อแล้วมีใครรู้อย่างเนี้ย
อ่า
ไม่มีรู้แล้ว
ยังไม่มีรู้แล้ว ก็เพิ่งรู้นี่แหละเนาะ
เอาเหรอ
ใครนะจากใครนะแม่น้อย
จากใครจากใครจากใคร
อ่า แม่น้อยนิวยอร์กนะคะ
ไอ้ยอกเลยเหรอ
เออเขาซื้ออ่าเครื่องซักผ้า
นิวยอร์กนิวยอร์ก อ๋อเขาซื้อเครื่องซัก
เออ
เออ
ผ้า
เครื่องซักผ้าแล้วป้าคำใสคิดอยากได
แล้ว โอ้โหอ้ยากได้
อยู่ตั้งนาน เก็บเงินแล้วก็ไปแคะดูมันก็ไม่พอ
แค่ดูแค่อะไร
เอาแม่ก็หยอดกระปุกไว้
อ๋อ
หยอดกระปุกไว้ได้ อ่าเจ็ดเดือนแล้ว
โอ
ยังไม่พ้ออยู่
ไม่พออีก
เออ เงินลำเงินอะไรก็เก็บ ที่นี้ก็เลยมันเหลือจากเครื่องซักผ้า
เครื่องเชียงซักไม่เครื่องชัก
เออ เครื่องซักเออซักผ้า
เออ เครื่องซักผ้าไม่เครื่องชัก
เออ ก็ของแม่น้อยแหละ ก็เลยเอามารวมกัน ก็เลยพอดี
เออ
โอ้โห ป้าคำใส เหมือนจะ
เหมือนอะไรเหมือนอะไรเหมือนอะไร
อ่า กระโดดเอาเดือนเอาดาวได้
โอ้เอาเดียวดาว
เออเพราะว่าเดี๋ยวมันหมุน
เมื่อปี
เดี๋ยวมันก็
เออ
ปล่อยออกมันก็ไม่ออกกล้องตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนสีเดี๋ยวมันก็หมุน
เหรอ อ๋อ
โอ้
นี่ได้ใหม่แล้วเนาะได้ใหม่แล้ว
ยลำบาก ได้ใหม่แล้วเหมือนขึ้นสวรรค์เลย ก็จะถ่ายคลิป
เออ
จะไลฟ์สด
เออ
สีสดใสเลยล่ะ ต่อไปนี้นะ โอ้โห
อืม
สุดยอดเลยนะคะ
สุดยอดเลยนะกล้องตัวนี้
สุดยอด เพราะว่ามันราคาแพงป้าคำใสซื้อแต่
กล้องตัวนี้ ราคาแพง Oppo Oppo
สามร้อย
อืม
เอาให้เอาสามพันสี่พันแค่นั้น
อืม
ไม่เคยมีแบบนี้
อันนี้รุ่น Oppo ครับ
อ่าอันนี้ก็หมื่นสาม
Oppo ตัวนี้มันจะไว โหลดโหลดคลิปหมื่นสามโอ้โหไม่ธรรมดานี่
จ้า ไม่ธรรมดาไม่เคยมีด้วย
โอ้โห ของแท้
<laughs> ล่าสุดด้วย
ล่าสุดด้วยโอ้โห
โอ้
หมื่นสามเลย
รุ่นเดียวกับป้าไทยบ้านกับป้าดา
เออหมื่นสาม
ฮะ รุ่นเดียวกันบอก
ใช่หรือเปล่า
รุ่นเดียวกันไหม
รุ่นเดียวกัน ใช่
สังเกตดู
รุ่นล่าสุดก็เป็นต้องเป็นเรโนสิบเอ็ด
เพิ่งออกใหม่
เด้อ โอ้
ของแม่ดานั่นเรโนสิบ
อืม
อันนี้สิบหรือสิบเอ็ด
แต่ว่าหน้าตา
ไม่รู้
ไม่รู้เลยล่ะเขาว่าล่าสุดก็ล่าสุดเงินพอเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
ไหนเราค่อยดูให้
อ้าว ดูไม่เป็น
ไม่มาแล้วนะมา
เขาบอกว่าล่าสุด
ของไม่ดา
แต่น่าจะเป็นเรโนสิบ
สิบ ตลอด สิบ
ทำไมชอบอ้อน
นี่มันขึ้นอยู่สิบนี่ไงเนี่ย
ฮะ
ตรงหน้ากล้องเนี่ย
จ้ะ
สิบ
แล้วมันก็ เออ
ไม่เป็นไรก็มันก็ตัว
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
หลอกแต่เต็มใจ ให้หลอกเอาขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยรู้รู้สึกไงบ้างลูกชายมา ลูกชาย
อ๋อ ลูกชายเหลือไปบ้านอ่ะ
เออ เออ
ป้าคำใสก็พ่อฟื้นไปส่งเนาะ
อืม
แล้วป้าคำใสก็คิดว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มานี่แหละ ลูกก็บอกว่า
อ่า
โอ้อยากไปอ่าทำบุญด้วยแม่
อ่าอ่าฮะ
อ่า เดี๋ยวจะขับให้กลัวรถอ่าเสียวซนเอาเจ้าน่ะขี่ไม่รู้
อ่า อ่า
อ่าทางเอกทางโทในเมืองน่ะ
อืม ครับ
ก็เลยว่าอ้าวไปก็ไป ก็เขาก็อยากมาบวงสรวงปู่นี่แหละ
เออ อืม
อ่าช่างดำนี้ปาฏิหาริย์นะขอปู่แล้วได้นะ
มันเป็นทั้งดำนี่นะ
เออ เหลือสองเปอร์เซ็นต์นะ หมอเขาบอกว่าให้เอากลับบ้าน
บักดำเนี่ยนะ
<laughs>
ฮะ
ก็ตัวเขาก็ดำเหมือนเหมือนศพเลยล่ะ
เอ อ
ตอนนั้น
มาช่วยนี่นี่นี่บักดำมันมาช่วยงานปู่ใช่ไหม
มาช่วยงานปู่โดยเฉพาะเลย
เออแล้วมันมันไม่มาอยู่ตอนนั้นมันมาอยู่มันไม่มาอยู่ช่วยงาน
อ่ามันไม่มี คนดูแลบ้าน
บ้านนู้นน่ะเหรอ
เออ แล้วก็ไปทำสวนด้วย
อ๋อมันไม่คนดูแลบ้าน
จ้า ก็เลยบอกว่าให้ไปอยู่ซะก่อน
ก็เลย เออให้อยู่ซะก่อน
เออ แล้วก็ถ้าอ่า ถ้าลาล่ามา ถ้าลาล่ามาหรือก็
อืม
อ่าให้ลาล่าดูบ้านบ้าง ก็จะมาได้เป็นบางครั้ง
อืม
เดี๋ยวนี้ก็สวนก็ทำเสร็จแล้ว
อืม น้ำเย็นมีพี่เอาน้ำน้ำน้ำเปล่า
น้ำอะไร
เอาน้ำให้เอาน้ำหน่อยอย่างนี้น้ำให้ช่างหน่อย ถึงหกถึงหิวน้ำทีครับมาเลยครับ
ช่าง
เอาน้ำอะไรน้ำเปล่า
แล้วน้ำเปล่า
ได้แล้วน้ำแข็งอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้างได้มือถือเครื่องนี้แล้วจะทำไงบ้างต่อไป
โอ้ยก็จะถ่ายคลิปขายเสื้อผ้าไง
อื
ไลฟ์สดไง
ม อืม
อันนั้นไลฟ์แล้วมันก็ไม่ไลฟ์ไง เวลามันจะหยุดน่ะ เครื่องนั้นน่ะ มันก็เลยไม่ได้
อืม
ขวดได้เย็นนี่
เลยไม่ได้
เออ ถ่ายออกไปมันไม่เห็นภาพ บางครั้งมันก็เอาหัวลง เราคุยกันนี่คือเปิดกล้องเนาะ
อืมเปิดกล้อง
เปิดกล้องแล้วก็
แล้วก็
เอาหัวขึ้น หัวลงอ่ะที่อ่า
หัว
อะไรนะที่ไลน์น่ะ เขาบอกว่าอ้าวป้าคำใสกล้องเจ้าทำไมเอาหัวลงค่อยก็คือหัวอยู่ข้างนี้
อ๋อ
ไม่รู้มันเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ซ่อมมันก็หลายครั้งแล้ว
อืมต้องหลายครั้งแล้ว
เออซ่อมอ่าเพราะว่า
นี่สิครับก็ดีใจกับป้าใสนะครับนะได้มือถือใหม่ยังยังได้ลูกชายกลับมาครับลูกชายของแก้วหัวแหวนครับสร้างแต่เรื่องไอ้บักดำนะครับ
จ้ะ จ้ะ
นะครับสร้างแต่แนวสร้างแต่เรื่องครับงานการไม่ทำเดินไปเรื่อยเปื่อยอยู่สามแยกกดบุญนะครับวันนั้นเจอว่าจะเฟี้ยงขวดใส่มัน
ไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่อันนี้อาเจ
<laughs>
มส์คนละคน
อ๋ออ๋อคนละคนบ่อ๋อ
หาว่าไอ้นี้มันทำงานตลอด <laughs>
อ้าว คนละคนบ่ โอเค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  โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันดูคลิปมันด่าค่อยได้ดำไอ้บักดำทำอะไร
ด่าแน่นอน
นี่ตีครับมันกำลังนู่นอยู่ครับดมสีอยู่นู่นสิครับ
<laughs> มัน โอ้ยหาเรื่อง เขาอ่าพ่นสีฉัดเงิน
ฮะ ทดสีอะไร ทดสีนะอืม
เอ อ
อ๋อเด็กทินเนอร์
ฮะ ทินเนอร์
เด็กชายคนนั้นดูง้อยเงาในมือของเขาดมทินเนอร์
หาเรื่องให้เขาด่าเขาทำงาน
เดี๋ยวค่อยไอ้ที่ครับเดี๋ยวอีพีต่อไปผมจะไปแกล้งมันไอ้สินะครับมันหายหน้าหายตาจากวงการนี้
อืม เออมันดูคลิปแล้วมันบอกว่า
มันหายหน้าหายตาจากวงการนี้ประมาณแปดเดือนครับมันติดผู้หญิงไอ้ตีเดี๋ยวผมจะไปถ่ายชีวิตมันให้ดู
อุ้ ย มันไปทำนา
บักดำ
ทำสวน
อ๋อโอเคนี่แกะนี่รักลูกแก้ตัวให้ลูกนี่แก้ตัว
<laughs> โอ้ ยไปทำสวนยังว่าติดสาวมันไม่เค่ยมีสาว
นี คอยปั้นมัน
มันกลับคืนมานี่มันเป็นสองประเภทน่านะ
มันเป็นเกย์เหรอไอ้ดำเป็นเกย์
ระวังนะพี่นาทีนะไปใกล้นะ
<laughs>
โดนนะเจ้า
งานเข้าแล้วไอ้ดำเป็นเกย์
แล้วกลับมาแล้วไปขอปู่อีก
งานเข้าไอ้ดำแล้ว
อ่าปู่ก็ให้ให้เป็นผู้ชายด้วยนะ
เออมันได้ยินด้วย เดี๋ยวโอเค
ไปขออีกครั้งหนึ่งนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์มันโอเคแค่นี้ ครบแล้วเจ้าครบยังอ่ะ
อืม ยังไม่ครบ
ไป มา
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
เฮ้ยเดี๋ยวไปใจดำหน่อยใจใจเอ็ม จ้า จะไปจัดดำหน่อยแหมปกป้องลูกชายนะดูเลยนะคนนี้ไม่ธรรมดา
อ้าว ก็คนโตน่ะมันไม่ทำอะไร คนนี้น่ะมันก็ทำอยู่
เหรอ
เออ มันทำอยู่
ผมเห็นผมภาพรถวันนั้นไปกอกมีอยู่คนหนึ่งลูกลูกคนโตบอก
อืม คนโต
นั่งนั่งอยู่ผีต้นมะยมอย่างเงี้ย
<laughs>
นั่งเหมือนชีวิตไม่เอาอะไรแล้วอะ ว่าใครมานั่งผีต้นมะยมตกใจค่ำค่ำคืน
อ่า มันก็นั่งอย่างนั้นแหละ อีกนาทีหนึ่งไปต่อผ้าก่อน
ไปต่อนู้นสิเออไปขายผ้า
ไปต่อผ้าก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ร้านป้าคำใสนะคะ ก็ มีเสื้อผ้าสวยๆนะคะ มีเสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็มีอ่า อ่า มีผ้าถุงสวยๆนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งค่ะ ใส่ซับให้เรียบร้อยนะคะ อันบางอันก็ไม่ได้ใส่ซับ เพราะเขาบอกว่าไม่ต้องใส่ซับ ผ้าทอเครื่องนะคะ ตัดให้เรียบร้อยค่ะ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง แบบทอแบบเก็บๆนี้ก็ใส่ซับให้เรียบร้อยนะคะ ผ้าทอมือนะคะ อันนี้ ก็สี่ร้อยพร้อมส่งค่ะ สี่ร้อยพร้อมส่ง สี่ร้อยพร้อมส่งนี่เหลืออยู่หกผืนเท่านั้นนะคะ สี่ร้อยพร้อมส่งค่ะ อันนี้ก็สองร้อยพร้อมส่งนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ